ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปีครับ
หืม
เป็นช่วงที่ข้าวกำลังเขียวงามครับ บ่ว่าแต่ข้าวครับ หญ้าก็งามนำ ดอกไม้ ดอกไล้ ดอกหญ้าต่างๆ ก็บานสะพรั่งชูช่อตามคันแทนา
ขอถ่ายรองเท้าหน่อยสิ
เด็กน้อยที่มักเลี้ยงควาย
ก็ได้
ก็มาหัดเลี้ยงควายในยามนี้แหละครับ เพราะว่ามันบ่มีหม้องล่ามหม้องเลี้ยง
อย่าดึงมันเยอะ มันจะกระโดด
ก็ใช้คันแทนาครับเป็นหม้อง
ใช่ แต่มันก็จะชนออก
ในการ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับ
เออ
ในฤดูนี้นอกจากต้น
ควายควายจะเป็น
ปล่อยมันปล่อยมันไป
ข้าวสิหลายแล้ว
สับไม่ชอบ
พวกแมลงต่างๆก็หลายนำ โดยเฉพาะพวกยุงพวกเหี้ยน
ไปตามพ่อมาสิลูกเอาไม้พ่อยืมไม้พ่อเมื่อกี้
ที่อาศัยอยู่นำใบข้าวใบหญ้านี่ก็หลายคือกันครับ
ไปรอพ่ออยู่ตรงนู้นไป
ยามกลางคืนมันบ่มีหม้องไป มันก็มาหาเจาะควายครับ ดังนั้นแล้วยามวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี
แค่เฮียมอย่ายกมืออย่างนั้นตามพ่อมาดิตามพ่อมา
ที่ควายมันจะได้พักผ่อนครับ ได้กินหญ้าได้เต็มที่
ถือไม้ดิ
บ่ห่วงเรื่อง แมลงต่างๆ
ถ้าเราถ่ายใกล้ๆแค่ไหน
นะครับ
ใกล้แค่นี้แหละ
ก็ถ่าย
แต่ว่าช่วงนี้ก็ แม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝน
เห็นไหมมัน
แต่งัวควายก็
ยิ้ม
ยิ้มใส่
บ่อ้วนบ่พีครับ บางตัวก็จ่อย เพราะว่าหม้องล่ามมันบ่หลาย
อยากยิ้ม
นอกจากว่าบ้านใดเพิ่นมีเครื่องตัดหญ้าครับ
จะกินกล้องมันจะยิ้มใส่กล้อง
ตัดหญ้ามาให้ควายกิน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้องเนี่ย
นะครับ ควายจั่งสิได้กินหญ้าได้เต็มที่ นะครับ แล้วก็นอกจากปัญหาเรื่องที่ล่ามงัวล่ามควาย การหาหยุกหาหญ้าให้มันกินแล้ว ก็ยังมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องยุงครับ
ไปกินหญ้าไป
พวกยุงพวกเหี้ยนเจาะงัวเจาะควายนี่หลายแรงครับ
ไปกินหญ้าไป
สมัยแต่กี้เพิ่นใช้วิธีการ ก่อไฟ ดังไฟสุม
อยากเอาหญ้าอะไรก็เอาไหมมันกิน
อูฐครับ เขาเอิ้นอูฐควัน
เหรอตัวนี้ไม่ชนเหรอลูก
ไม่ชน
ไล่
มันต้อง
เตตาน่ะ
ยุง
โน้ตมาหลบอยู่
ชน
ไล่หินให้งัวให้ควาย
เงาพ่อเนี่ยจะได้
นะครับ
มาหลบเงาพ่อ
แต่ปัจจุบันนี้
เดินตามเงาพ่อไป
การเผาการจูด ก็เฮ็ดได้บ่ค่อยสะดวกนัก เพราะว่า มันมีบ้านใกล้เรือนเคียง เพิ่น บ่สำบายก็มีคือกันครับ
ตัวนี้ไม่ชนเหรอ
บางคนก็เป็นหอบเป็นหยังแพ้ควันก็มี สำลักควันก็มี ดังนั้นแล้วมื้อนี้ อีสานล้านแปดสิพามาเบิ่ง วิถีชีวิตใหม่ครับ เขาเอิ้นว่า New Normal ในช่วงฤดูฝน
ถ้าลูกว่าโดนปลูกไป
หรืออาจจะเป็นทุกฤดูครับ
เข้มจะชนหนูนั่นน่ะ
เป็นการป้องกันยุง ให้ควายนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเพิ่นมีนวัตกรรมแนวใด แต่เชื่อว่าหลายๆบ้านก็คือสิมีแนวคิดเดียวกันละ หลายบ้านก็จะเริ่มเฮ็ดแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้อีสานล้านแปดจะพามารีวิวเบิ่ง
มันหาเหาได้ไหมควายตัวนี้
นะครับ การเฮ็ด
ไม่ได้
มุ้งนะครับ เฮ็ดกางมุ้งให้ควายแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวสิพาไปชมเบิ่งนำกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นคอกควาย
มันจะเห่า
ครับ ของเอื้อยครับของเอื้อย
ตัวนี้ใส่มุ้งหลายปานใดพี่อ้าย
กับของพี่อ้ายครับ
มุ้งมันนี่
เพิ่นมาเฮ็ดคอกควายเลี้ยงควายครับ
ซื้อมาจักบาท
ควาย 4-5 ตัวนี่แหละครับ
เอา อืม
เพิ่นก็ตะกี้ก็มีการใช้
ม้วนละ 700
การจูดควันครับจูดเผา พวกวัชพืชเผาเฟืองเผาไม้ไล่ยุงนะครับอุดยุงแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นใช้วิธีการ
ตอนนี้เอาเชือกมาเกี่ยวไว้
เฮ็ดโรงเรือนใหม่ครับ ยกโรงเรือนออกมาไว้
เวลาเปิด
กลางทุ่งนาครับ
อ๋อ
ยกโรงเรือนเป็นคอกควายไว้กลางทุ่งนา
ออกเข้า เวลาออกเวลาเข้า
แล้วก็เฮ็ดมุ้งให้มันนำครับมุ้งนี้เพิ่นเฮ็ดจาก
คอกนี้กว้างเท่าใด
ผ้าแยงเขียวครับผ้าแยงเขียวเป็นมุ้งเขียวครับ
5 เมตร
เขาเอิ้น บ้านผมเอิ้นผ้าแยงนะครับผ้าแยงเขียวตัวนี้ซื้อมา2ม้วนครับม้วนละ700 บาท
ยาว9 เมตร
ใส่ในคอกพื้นที่ กว้าง10 เมตร
ยุงมันกัดบ่บัดนี้พารากลางเนี่ย
กว้าง 5 เมตรครับยาว 10 เมตรนะครับ
ก็บ่ค่อยมีนะ
กับประมาณ50ถึง60 ตารางเมตรครับนี่พอดี ด้านล่างของคอกนะครับ
กินเลย
อันนี้พันไว้ครับพันไว้ข้างบนเพราะว่าเอาควายออกไปข้างนอกแล้วนะครับเป็นการเปิดคอกเปิดมุ้งให้มัน
กินมาเรื่อยๆ ขยับมาเรื่อยๆนะ
ด้านล่างนี่ก็เอาไม้ครับหาไม้หาหยังมาทับไว้โดยเฉพาะด้านบนนี่ต้องเฮ็ดให้มิดชิดครับ ตอกตะปู ตีให้แน่นหนาถาวร นะครับเวลาลมพัดมามันจะสิบ่หลุด
เหยียบขี้ควายด้วย
มุ้งแนวนี้ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือ
นะ
มันง่ายครับมันบ่ข้องกัน พวกแมลงก็บ่ค่อยเกาะบ่มักเกาะเพราะว่ามันลื่นมันมื่นพวกนกพวกหยังบินมามันก็เห็นมันก็จะบ่ค่อยตำบ่ค่อยชนครับ นี่คือข้อดี นะครับ
ขี้ควายเต็มข้อเลย
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงคือมันสามารถป้องกันแมลงได้หลายรูปแบบครับเพราะว่ามันเป็น มุ้งแบบแข็งนะครับมุ้งแบบแข็งป้องกันแมลงกัดหรือ ชอนไชเข้าไปได้แต่ว่าข้อเสียมันคือมันก็จะตาห่างอยู่นิดหน่อยครับตาห่างอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็ดีในเรื่องของการมาใส่ป้องกัน ยุงหินนะครับ เท่าที่สอบถามเจ้าของคอกเพิ่นก็บอกว่าดีขึ้นหลายกว่าเก่าแฮงครับยามคืนควายมันก็ได้นอนสามารถยืนเคี้ยวเอื้องกินหญ้ากินเฟืองได้เต็มที่ครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งรอบๆบริเวณนะครับ ด้านบนเพิ่นก็ตี ไปจนสุดครับตีไปตามไม้ข้างบนนะครับนะครับแล้วก็ล้อมไปทั่วบริเวณคอกนะครับ ปิดอุดหม่องที่มันเป็นหูเป็นหอย นอกจากกันแมลงแล้วนะครับก็สามารถกันพวกงูได้นำครับ กันพวกงูสัตว์มีพิษต่างๆที่จะเข้าไป
หน้าเพิ่นว่าจะเอาแนวมาปลูกใส่นำหมู่นี้
กัดงัวกัดควายได้นะครับ
สรุปแล้วในกล้วยเนาะปลูกเนาะ <laughs>
นี่คือด้านหน้าบริเวณทางเข้าคอก คอกก็เฮ็ดบ่ยากครับเป็นคอกเฮ็ดโดยไม้แบบพื้นๆบ้านเฮานี่แหละครับ
ผมก็ว่ากล้วยนี่ล่ะกล้วยก็กินได้นำ
ไม้มันตี นะครับเสา
หญ้าพวกนั้นแหละ มันจะกกดอกไม้ดอกหยังโอ้ควายกินบ่ได้
ประมาณ 8ต้นครับเสา8ต้นแล้วก็มีระบบรางครับเฮ็ดห้างใส่หญ้า
ชื่น
สูงพอสมควรครับ
อืม
กว้างนิดนึงสำหรับใส่หญ้าใส่เฟืองให้มันกินนะครับ
คันได้แกบใส่ก็สิดีเนาะอันนี้เนาะ
แล้วก็คอกนี่ก็ต้องให้แสงสามารถที่จะส่องถึง ได้ นะครับแต่ว่ายามนี้เป็นยามฝนครับคอกก็สิบ่ค่อยแห้งปานใด ก็ใช้วิธีการเอาเฟืองครับเอาเฟืองแห้งมาโรยเวลางัวควายมันถ่ายมันขี้ นะครับเอาเฟืองแห้งมาโรยใส่ไว้ให้มันเหยียบมันย่ำครับ แต่ว่าบ้านใดมีแกบนี่แฮ่งดีครับ คันมีแกบนี่แฮ่งจะสามารถ
เฮ้ยโดดได้เลย
เอามาเทได้เลยครับมาเทใส่คอกควายนี่ให้มันเหยียบมันย่ำแฮ่งจะแห้งเร็วครับ
แคนรอดเอาลูกรอดไอ้ไปกระโดดไปพี่รอดเอา
นี่เป็นบริเวณด้านบนของคอกควายครับ
รอดเข้ามา แคนนะรอดเข้ามาเลย
ก็เฮ็ดแน่นหนาถาวรพอสมควรครับใส่สังกะสีใหม่ ใหม่ครับ ตอกยึดให้แน่นนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนาครับยามลมพัดมาแต่ละเทื่อมันก็พัดแรงพอสมควรต้องเฮ็ดให้แน่นหนาถาวร
มาแล้ว ให้ไปยืนตรงที่แคนที่ผมไปถ่ายให้ไป
นี่เป็นเจ้าของ
ไปเร็ว
คอกควายครับเล่นกับหลาน
อ่ะยืนตรงควายก็ได้อ่ะถ่ายตรงนี้ก็ได้
นะครับ มื้อนี้มาเฝ้าควายครับ
อ่ะ
มาเฝ้าควาย
มาขี่ใส่ปากขอกแล้ว
บริเวณด้านนอกนี่สามารถให้เป็นที่พักของ
ขี่
คนเลี้ยงได้นำครับ
เออ
เก็บรถสุกเก็บของเก็บหยังก็ได้หรือว่าเป็นที่หลบฝนหลบแดด ก็ได้คือกันนะครับ หรือนอกจากนั้นแล้วก็เอาเป็นที่บริบาลควายเวลาควายคลอดลูก
มันจะกัด
นะครับก็เอาตัวที่มันคลอดลูกนี่แหละมาผูกไว้ด้านนอก บ่ให้มันไปปะปนกับตัวข้างในนะครับเนาะ
มันไปแอบ มันไปแอบแล้ว
ครับสำหรับผู้ใดนะครับมีแนวคิดอยากเฮ็ด มุ้งนะครับกางมุ้งให้ควายในช่วงที่มันยุงหลายหินหลายก็สามารถ
อย่าไปดึงมันสิลูก
เฮ็ดได้นะครับนะอันนี้ก็จะเฮ็ดบ่ดีปานใดดอกครับแต่ว่าก็ถือว่าป้องกันยุงป้องกันหินได้ดีพอสมควรครับ แต่จะมีบ้านอื่นมันเฮ็ดดีกว่านี้ครับก็ซอยๆแชร์กันเนาะครับเนาะมื้อนี้อีสานล้านแปดก็ขอสวัสดีครับ